ครับ ป๋า ป๋า อันแน่มา นี่เจ้านี่ ถอยถอยถอยนี่รถคันนี้ ช่วยจอดจอดหลายวันนะ มาหาแป๊บเดียว อีกถอยอีกถอยอีก โอเคพ่อ นี่คุณแน่มาแล้ว ขอถ่ายได้ไหมเนี่ย ขอถ่ายได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
โอ้สวัสดีครับ อันนี้คุณแน่ก็
ได้ได้ได้พี่ออกมา
เอ๊ะทำไมแล้วเอารถจอดไว้ฝั่งนี้เหรอ
อ่า
กี่ร้อยวันละร้อย
วันละร้อยห้าสิบ
โอ้ยโดนเป็นพันเลย
ก็พันกว่าบาท
อ๋อ
พอดีว่าไปหลายวันไงพี่
อืมไปอาบน้ำ
เออ อาบแล้วอาบก่อนมา
อ๋อ
อาบ
เอาแล้วนั่งรถอะไรมาถึงนี้
นั่งรถแท็กซี่
อ๋อก็นึกว่า
สิบเหรียญ
นึกว่าขี่มอไซค์มา
โอ้
ไปไปดูพี่โจ
ตัวตัวช้ำ
พี่โจอยู่นู้น <laughs> อันนี้เฮียเฮียอยู่นี่
เดินทางกัน สวัสดีครับ เออได้ครับเจอกัน
สวัสดีครับผม
<laughs> เน่เน่เน่ขอเรตติ้งขอเรตติ้ง
อ่าได้ได้
<laughs> นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ก็ไปดีๆ
ถ่ายหมดเลยถ่ายหมดเลย
พี่เล็กสวัสดีครับ
<laughs> พี่เล็กโป๊เปล่าพี่เล็กโป๊ <laughs> ทำอะไรกันอยู่สองคนเหรอเออถ่ายกันหมดเลย
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่เนี่ยพี่เจียวสวัสดีครับคุณแอนทำอะไรอยู่ ไม่ไม่กล้าไม่กล้าออกมา
ได้ข่าวว่าไปเที่ยวพระพระตะแบงตะบอง
ป้า
พัต
ที่ไหน
ตะแบง
พระตะบอง
บอง คือจริงๆอ่ะ
ประเทศอะไรครับฮะ
ก็นี่แหละกัมพูชาก็ตอนแรกอ่ะโทรหาพี่ชาญก็อยู่ในตลาดโอมาร์เก็ตนั่นแหละ
กัมพูชาด้วยกัน อ่า
เออ
เออไอตลาดซาจ้าก็อยู่ตรงนานทำไมไม่รับเนาะอยู่ไหนเนาะก็คือจะมากล่าวกินข้าวด้วย
โอ้เสียดายจังเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดกินข้าวด้วยก็จะค้างที่พัทบองเอ้ยจะค้างที่เสียมเรียบเพื่อที่จะล่อง
คนมาร์เก็ต
อ๋อ
เรือไปพัทบองก็ตั้งใจว่า
ใช่ ตอนแรกก็อยากไปพัทบองไอ้สิมเรียบเหมือนกันไอ้พัทบองเหมือนกันเนาะ
คุณน่ะติดต่อไม่ได้คุณอะไรเนี่ย
อ้าวโหโทษผมอีก
ไปอยู่ไหนอะทำไมติดต่อไม่ได้โอ้โหโทรศัพท์มันก็มีคลื่นโรงแรมก็มีคลื่นอ่ะเออ
เออเนอะ
ถ้าถ้าถ้าเราไปออกไปข้างนอกมันจะไม่มี
เหรอ
ไม่มีเออไม่มี
อืม
ก็ตอนแรกอะผมที่ผมอยู่นะผมอยู่ท่าเรือผมไปถามว่าท่าเรือราคาเท่าไหร่
เน็ต ครับ
แล้วก็ไปยังไง
เออก็เลยไม่เจอกัน
ก็ส่งข้อความแล้วผมอยู่ผมอยู่เสียมเรียบพี่อยู่ไหนกันพี่ก็เงียบจนผมออกมาจนถึงตลาดปวกออกมาอีกหนึ่งอำเภอ
ก็พอดีคุณอันแน่ก็ออกมาจากด่านแล้วโอเคเดี๋ยวขัดความส่วนตัวขอบคุณครับ
ก็เลยไม่เจอ คนแรกครับ
คนดัง